สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ธีรมาคอทเทจนะครับผม เป็นโรงแรมนะครับสไตล์ ขอนไม้นะครับ ซึ่งก็จะมีห้องเป็นสไตล์รูปขอนไม้โดยด้านหน้าด้านนี้ครับเป็น reception เราก็เข้าไปเช็คอินเรียบร้อยแล้ว reception เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบ นั่งนั่งสบายๆนะเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ดอกไม้สวยงามมากนะครับมีที่จอดรถนะครับผม นี่จุดเช็คอินนะครับ เข้าไปตรงนี้มีสนามเด็กเล่นเนาะ เนี่ย แล้วก็นั่งชิลๆสบาย นี่คือจุดเช็คอิน ทีนี้ ด้านโน้นก็จะเป็น นั่งเล่น จุดเช็คอินนะครับผม อย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นห้องนอนไม่ใช่ห้องพักไม่ใช่ห้องนอน ตรงนั้นมีร้านอาหารด้วยนะครับเราไปกินมาแล้วอร่อยมาก โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราเดินลัดไปดูตรงสนามเด็กเล่น อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะ ทีนี้พอเราเดินมา ก็จะมาเจอกับ สนามแบบก็เด็กเล่นเหมือนกันมั้งแต่ว่าจะเป็นอารมณ์แบบ น่ารักน่ารักอ่ะมีบ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย มีธีรมาคอทเทจตัวใหญ่นะครับผมอยู่ตรงนี้ มีมังกรด้วย เหมาะกับพาเด็กมาเล่นนะตรงนี้สวยงามมากเลย จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านหน้าของโรงแรม เราจะเห็นห้องใหญ่ที่สุดก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ห้องใหญ่หรอก มันเป็นห้องที่มีห้องพักทั้งหมด2ห้องต่อกัน เนี่ย ใหญ่มากทรงขอนไม้ นั้นน่าจะเป็นห้องน้ำนะไม่ใช่ห้องพักละห้องน้ำจริงด้วย ห้องน้ำ reception นะครับ แล้วก็จักรยานที่นี่นะครับปั่นฟรี ครัวขอนไม้อันนี้เป็นร้านที่เราเพิ่งมากินอาหาร นะครับผมเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องพักเราห้อง101นะครับ ก็เป็นห้องที่ถือว่า หรูที่สุดในโรงแรมนี้นะครับเพราะว่า เป็นห้องเดี่ยวแล้วก็มีดาดฟ้าด้วยสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้าได้เดี๋ยวเราจะพาไปดู บนดาดฟ้า เดี๋ยว รีวิวห้องไว้ที่หลังนะครับ ขึ้นไปดูดาดฟ้าก่อน อันนี้คือดาดฟ้าของห้องนะ ขึ้นมาก็จะมีระเบียงด้านหนึ่งเป็นดาดฟ้าด้านดาดฟ้าสามารถมานั่งกินข้าวกินอาหารกิน จิบเหล้าอะไรได้สบายๆเลยนะครับนี่ ห้องพักต่างๆนะครับเป็นทรงแบบนี้หมดเลย นี่คือตรงริมนะครับ นี่ ดูดีมากอะ โอเค ทางไปตรงนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยเดินไปเนาะไม่รู้มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นห้องต่างๆนี่ห้องเราเนาะแล้วนี่ห้องคนอื่น ทรงก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าข้างในเนี่ยจะต่างกัน เนี่ย น่ารักมากอะ บ้านแบบที่เป็นทรงต้นไม้เนี่ยจะมีทั้งหมด5ห้อง นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ทรงบ้านธรรมดาอย่างนู้นเนี่ย อ๋อตรงนี้จะมีบ่อน้ำนะใหญ่มากเลยแต่ว่าน้ำแห้งไปเยอะ เนี่ยใหญ่มากเลยอะเลยไม่รู้ สังเกตว่าน้ำลดไปเยอะคือตอนนี้มาช่วงหน้าแล้งแล้ว น้ำที่สวนผึ้งอ่ะ ก็ไม่สามารถเล่น คายักได้วันในฤดูนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับห้องแต่ละห้องนะครับผม ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไปด้วย เราเดินเข้าไปดูไหม น่าจะคล้ายๆกันนะมีดาดฟ้าเหมือนกัน แต่ห้องนี้จะเล็กๆหน่อยนะ เนี่ย ด้านหลังก็เป็นภูเขาแล้วนะครับตอนนั้นเป็นพม่าละ ทรงจะคล้ายๆกันเลย เนี่ย ทรงเดียวกันเลยอะทำมา บรรยากาศเรียกได้ว่าดีมากนะแต่แดดจะร้อนนิดหนึ่งมันมาในช่วงหน้าร้อนเนี่ย สุดข้างบนข้างหลังนี่น่าจะเป็น ขึ้นไปบนภูเขาแล้วมั้ง เดี๋ยวลองเดินไปทางนู้นดูว่าจะเป็นยังไง ช่วงนี้มีวิกฤตไวรัสโควิดนะครับทำให้ <laughs> ค่อนข้างเงียบนิดนึง ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำไหลลงไปเลยอะแต่ว่าน้ำมันแห้งไง เนี่ยเขาจะเปิดน้ำตรงเนี้ย ให้เป็นน้ำไหลลงไปแต่พอดีมาช่วงหน้าแล้งนะครับมันก็เลยแห้ง อันนี้ก็จะเป็นบ้านธรรมดานะครับ คือไม่ใช่ทรงที่เป็น ขอนไม้ เนี่ยแต่ก็มีดาดฟ้าอะไรสวยงามเหมือนกันนะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ต่างแค่รูปร่างเฉยๆมีระเบียงด้านบนเห็นปะ แต่ห้องค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่าเนี่ย2ห้อง โอ้โหนี่วิวสวยเลยแต่ถ้ามีน้ำนี่จะสวยกว่านี้อีกนะ เนี่ยดูสิ เสียดายมันแห้งไงน้ำแห้งเลยตรงนี้จะเป็นน้ำตกลงไปเลยนะเนี่ย จะเห็นทางน้ำตกลงไปเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับมีทั้งหมด5ห้อง1 2 3 4แล้วก็ห้องตรงนั้น5ไอ้ห้องใหญ่นั่นคือเป็น2ห้อง อันนี้อ้อมกลับมาด้านหลังแหละ ห้องนี้ไม่เยอะนะครับ ห้องที่เป็นที่บ้านธรรมดาเนี่ยก็จะราคาถูกสุดหน่อยก็จะประมาณ1,000 กว่าบาท อันนี้ก็จะประมาณ เกือบ 2,000 นะเนาะ ไอ้ที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นทรงสวยๆเนี่ย แต่ว่า สบายนะครับแดดร้อนขนาดนี้เชื้อโรคตายหมดครับผม แล้วไม่มีคนด้วยนี่ปลอดภัยสุดๆในช่วงที่โควิดระบาดนะครับไวรัสโคโรนา นี่ก็คือห้องใหญ่ใช่ไหม ด้านนู้นก็จะเป็นห้องหนึ่งด้านขวานี่เป็นอีกห้องนึงแต่ถ้าใครจอง2ห้องก็จะได้ห้องนี้ไปเลย แต่ข้อเสียของห้องใหญ่ขอนไม้ใหญ่ๆเนี่ยก็คือว่าจะไม่มีดาดฟ้านะครับผม แต่ถ้าใครไม่ได้เน้นที่จะไปนั่งกินข้าวจิบเหล้ากลางคืนก็ไม่ได้เป็นไร เนี่ย นี่คือห้องใหญ่อันนี้คือฝั่งหนึ่ง นะครับเนี่ย จะล็อกอยู่ยังไม่มีคนเช่า นี่ก็คืออีกประตูอีกห้องหนึ่ง มันเป็นห้อง106ห้อง107เนี่ยนะครับ กลับมาทางเดิมละ พูดง่ายๆคือว่าห้องไซส์เนี่ยที่ผมพักเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ห้อง แล้วก็ห้องที่เป็นห้องเมื่อกี้มีอีก2ห้องเป็นห้องเบอร์06กับ07ทีนี้ ยังไงอะ ทั้งหมดแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นห้องพักธรรมดาทรงธรรมดาไป เดี๋ยวเราจะลองไปที่นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเดินไปตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำบ้านอิฐตรงนี้นะจะมีสระว่ายน้ำให้เราไปว่ายน้ำได้ คือถ้าเราตรงนี้จักรยานฟรีเลยนะของทางโรงแรมนะ เรามาปั่นฟรีได้เลย คือปั่นรอบตรงนี้ได้เลยอ่ะ เนี่ยนี่ก็เป็นห้องพักแต่เป็นทรงธรรมดาละ ของโรงแรมเห็นไหมเนี่ยคือห้องพักธรรมดาละ ราคาก็จะถูกลงมาหน่อย เป็นบ้านเป็นหลังๆเลยนะ ผมว่าน่าตรงนี้นะที่เลี้ยวขวาไป สระว่ายน้ำเนี่ยใช่จริงๆด้วย พวกนี้ก็จะเป็นที่พักหมดเลย แล้วก็ร้านอาหารเมื่อกี้ร้านอาหารครัวขอนไม้เนี่ยสามารถสั่งอาหารเข้ามากิน ในบ้านได้นี่ตรงนี้เป็นห้องพักหมดเลย เยอะแฮะ เนี่ยเป็นห้องพัก ผมว่าน่าจะตรงนี้นะสระว่ายน้ำ เพราะมันใหญ่กว่าปกติโอ้นี่ก็มีอ่างน้ำอีกคือมันแห้งครับตรงนี้น้ำมันแห้งเนาะ มันก็เลยแห้งหมดเลยอะ แต่ก็มีบัวมีอะไรอยู่นะเฮ้ยมี นกกระเรียนนกกระยางด้วยเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ ยังแห้งไม่สุด ราชพฤกษ์อ๋อห้องประชุมปะ อ๋อห้องจัดสัมมนา เนี่ยก็ถ้าอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ราคาก็ พันต้นๆอะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่ฤดูแล้วแต่หน้าวันหยุดก็จะแพงหน่อยแต่วันธรรมดาก็จะถูกหน่อย เฮ้ยข้างหลังนี่มีสวนด้วยอ่ะ คืออะไรวะ อ๋อเขามีธีรมาคอทเทจตัวใหญ่ๆนะครับ ธรรมชาติแบบใช้ได้เลยนะที่นี่ ห้องราชาวดี ก็คิดว่าน่าจะเป็นห้องสัมมนาอีกเหมือนกัน โทษครับสระว่ายน้ำอยู่ทางไหนอะครับ
สระว่ายน้ำต้องเดินอยู่นี่ครับ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
บ้านเนี่ยบ้านแถว
โอเคขอบคุณมากครับผมแสดงว่าสระว่ายน้ำนี่อยู่ระหว่าง ห้องที่เป็นห้องกระโจมธรรมดาเป็นห้องบ้าน เป็นหลังๆธรรมดานะครับ ก็คือน่าอยู่ตรงกลางเนี่ยใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ยต้องเข้าไปแล้วเข้าไปยังไงวะ นี่กลับมาที่เดิมละ นี่สระว่ายน้ำเจอละ วันนี้เขาทำความสะอาดอยู่ ยังเล่นไม่ได้ สระก็ถ้าถามว่าใหญ่มากไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะพอเล่นได้เฉยๆแต่ในห้องธรรมดานี่จะเป็นแบบ อารมณ์แบบ เป็นหน้าห้องนอนเลย ห้องนอนข้างในเป็นห้องน้ำแบบเล็กๆกันนะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำ ลองเดินลงไปดู โอเคตรงนี้ตรงสระว่ายน้ำตรงนี้ก็จะเป็นแบบน้ำไหลลงมานะแล้วก็มี ห้องอาบน้ำ ก็สระว่ายน้ำ กลางๆนะไม่ได้ดีไม่ได้เด่นอะไรก็ปกติ ค่อนข้างเล็กด้วยซ้ำนะแต่ว่า จุดเด่นของที่นี่คือวิวแล้วก็ธรรมชาติครับมันสุดยอดจริงๆนะ นี่พอดีมาช่วงเป็นโควิดเฉยๆคือนักท่องเที่ยวก็หายไปเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาปกติคนก็น่าจะเต็มน่าดู สำหรับคนที่จะมาเที่ยวสวนผึ้งนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปรีวิวห้องนะครับห้องพักของเราว่าข้างในเป็นยังไงผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับทำได้ดีมากเลยโอเคครับผม โอเคครับผม ตรงนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของตัวโรงแรมนะครับ เราก็เอารถมาจอดข้างหน้าบ้านได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ จากนั้นเราก็เข้ามาเนี่ย บรรยากาศตอนกลางคืนนี่ดีมากเลยนะ เพราะว่า เขาเปิดไฟแล้วมันเป็นบ้านทรงแบบทรงขอนไม้อะ เราเข้ามาเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องกันว่าเป็นยังไง ในห้องนะครับผม เข้ามาเป็นทรงกลมนะ มันได้ฟีลลิ่งมาก เพราะห้องเป็นทรงกลมอ่ะ เขาปูเตียงไว้ให้เรียบร้อย เตียงก็จะมีดอกไม้ประดับนะครับ ข้างในห้องเป็นทรงไม้หมดเลยนะ เหมือนกับเราอยู่ ในต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนึงที่มันล้มโค่นลงมาแล้วอะ นี่
นี่มาดูห้องน้ำ
ไหน
นี่ มาดูเร็ว เหมือนอยู่ในต้นไม้เลยบ้านต้นไม้อ่ะ
บันไดมันไปทำอะไร
นี่ ไม่มีอ่างน้ำตรงนี้ด้วยแล้วก็ นี่เห็นไหม
โอ้ rain shower ข้างบน
shower เข้ามาตรงนี้ก็ลงไปโอ้ยแช่ได้ ดู ก็มีสบู่ เปิดที่น้ำได้
เดี๋ยวมาใช้ GoPro ดีกว่าเลย เพราะว่า อันนี้เราจะใช้ GoPro นะครับ เพราะว่าเราจะได้ทิวทัศน์มุมที่เป็นมุมกว้างกว่า จะเห็นว่าห้องใหญ่มากนะ สามารถสั่งอาหารเข้ามากินในห้องได้นะครับ ข้างในห้องเข้าไป เนี่ย เราจะเข้าไปใหม่อีกรอบนึง เราจะเห็นว่า โอ้โห มีอ่างเลยอันนี้เป็นมุมกว้างนะ มันทำให้อ่างดูเล็กลง จริงอ่างใหญ่มาก อ่างนี่คือมันเป็นชิ้นเดียวกับบ้านเลยอ่ะ คือเอาง่ายๆคือ อ่างตรงเนี้ยมันเป็นชิ้นเดียวกับบ้านนะพูดง่ายๆนะ แล้วก็ด้านนอกอ่างด้านในนี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็โถส้วมนะครับ เจ๋งมากเลยครับผม เทสการเปิดน้ำในอ่างนะครับผมก็ถือว่า ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ เปิดได้สบายๆน้ำเต็มเลย เยี่ยมเลยนะครับผม จากรถของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูดาดฟ้ายามค่ำคืนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็มืดประมาณทุ่มหนึ่งละ นั่งกินอาหารชิวๆได้เลยนะครับบนดาดฟ้านะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเค อ้าว
ให้พูดไหม
พูดดิเราเปิดน้ำโชว์
อันนี้เป็นห้องน้ำภายในห้อง ที่มันเป็นรูปทรงต้นไม้นะแล้วก็เป็น rain shower ข้างบน เป็นกิ่งไม้เป็น rain shower ข้างบน
เดี๋ยวใหม่พูดใหม่เดินเดี๋ยวเป็นนะโทรกันก่อนต้องตัดเอาอันเนี้ย เอฟมันต่ำมากเลยถ่ายยากมากเลยอะ
อ่างน้ำนี้ไม่น่าจะหายากนะ ดูเหมือนเขาโบกปูนเลยอะ
ไม่มันเป็นเนื้อเดียวกับอันนี้เลย
นั่นแหละ เป็น built-in อะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เอายัง
จริงๆมันเอาอยู่ตลอดแหละแต่ว่ามันทำไมมันโฟกัสไม่ได้วะ
คือ อันนี้ก็คือน้ำนี้
ไหนแล้วใหม่ อ่ะ
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำที่เป็น rain shower ด้วย แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำข้างล่างด้วย rain shower แต่ rain shower ไม่น่าจะใช้ได้จริงไหม
ทำไมอ่ะ
มันเปิดไม่ได้อะ
เปิดได้
เปิดไม่ได้ ไม่รู้จะเปิดยังไงอะ
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
ไหน
มองเข้าไปข้างล่างเลย ด้านซ้ายมือมันเป็นจุดบอดเธอ มันจะเป็นสวิตช์เปิด
อ๋อ มันก็จะไหลใส่หัวเรา
ใช่
ปึ๊บ
หมุนก่อนแล้วก็ค่อยเปิด
หมุนปึ๊บ แล้วก็ ขึ้นมาข้างบน ไป rain shower อยู่ตรงโน้น แล้วก็ปึ๊บ นี่ไง
ไหลยัง
ไม่ไหล เหมือนตรงนี้มันตัน
ไหลไหม
ไม่ไหลอ่ะ เดี๋ยวเรา
ดึงขึ้นดึงขึ้นอันนี้มันเป็นอะไรก๊อกอยู่ มันยังไม่สุดสับไงนั่นน่ะไหลแล้ว
ทำไมอันนี้ไหลด้วย
อันนี้เป็น rain shower นะครับ
Rain shower ที่ไหล
ท่อก็มีแอบตันบ้างนะ แต่ก็โอเค แล้วเราก็อุดรูตรงเนี้ย ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำแล้ว
แล้วก็
แล้วรูนี้เป็นอ่างอาบน้ำละต้องเอาอันนี้มาอุดรูด้วย
ปิดแล้วก็น้ำก็ไหลแรงใช้ได้นะ ปิดปึ๊บ นี่คือห้องน้ำที่เข้ามาอาบน้ำแล้วก็มี สบู่ยาสระผม
มีที่แขวนด้วยเนี่ยที่แขวนอยู่นี่
แล้วก็มีที่แขวน ผ้าเช็ดตัว
นี่ที่แขวนที่ตัวอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ เพราะว่า ห้องน้ำมันอาจจะ
แต่ว่ามีความสงสัยว่าไอ้บันไดเนี่ยเขาทำมาทำไม
ทำให้ขึ้นไปไง
ขึ้นไปไหน
ไม่ให้คนเปียกไง
บันไดเนี่ยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ก็ทำเป็นดีไซน์เฉยๆ
แต่ชอบอ่างเขานะก็มีไอ้นี่ให้
ไหนสิ มี
นี่ชอบอ่างล้างหน้า
เธอเอาแปรงสีฟันมาเปล่า
เอามา แล้วก็มีที่ระบายอากาศโอเคเลย ตอนนี้เราเปิด shower นะครับผมพร้อมกับเปิดน้ำลงไปในอ่าง เรียกได้ว่า โอเคนะครับน้ำมันไม่ซึมไม่รั่วนะครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่ไม่มีซึมรั่วออกมาจาก ตัวน้ำนะครับ เราไปแช่น้ำกันนะครับผม นี่นะครับผมสามารถอาบน้ำเป็น shower ได้นะครับ มีฝักบัว แล้วก็อ่างอาบน้ำทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ เยี่ยมเลยครับผม มีต้นไม้ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารเข้ามากินในห้องนะชื่อครัวขอนไม้ อาหารก็มีอาหารบ้านๆทั่วๆไปเลยอาหารแบบมีพวกไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ พะแนงราคาก็ประมาณ100 120อย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราสั่งข้าวก็แบบจานนึงก็ไม่แพงเลยนะ
ราคาไม่แรง
ข้าวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
นี่ไงข้าวกะเพราถ้าเป็นจานเดียว
ที่เราสั่งไง60
เนี่ยราคาจานเดียวก็60 บาท
ใช่ดีมากเลยมากินในห้องแล้วห้องใหญ่กว้างขวางด้วย
ก็โทรไปสั่งได้ไหม
ได้โทรสั่งเลยไปเดี๋ยวเขาปิดก่อน
Discussions. And then maybe I can ask Kun Wee, who has sent something on Monray's announcement, to maybe explain a little bit. But I start quickly with the discussion. So.
เดี๋ยวตอนเช้านี้นะครับเราจะเข้ามาดูห้องใหญ่ของโรงแรมนะครับผม เพราะว่าทางโรงแรมให้เข้ามาดูเล่นได้นะครับ จริงๆมันคือห้องเล็กแหละแต่ว่ามันเป็นห้องเล็กสองห้องเป็นห้องใหญ่แต่เราห้องอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมีคนห้องนี้ว่างอยู่ เราก็เลยเข้ามาดูได้ ได้ไหม ดูดีไหม
ดูดี
เออดูดีอ่ะใช้ได้เลย
เปิดไฟได้ไหม
แต่ก็แคบกว่าห้องเรานะ แต่เขาปูเตียงสวยอ่ะ เนี่ยตันละฝั่งนู้นก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
ห้องเราดีกว่า
ใช่ดีกว่าอยู่แล้วแพงกว่าด้วย ลองเข้าดูห้องน้ำดิป่ะ
ให้มันดูใหญ่กว่าล่ะข้างนอกอ่ะ
มันมีสองห้องไง อีกฝั่งหนึ่งเป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำก็เป็นอ่างเหมือนกันนะ
ห้องเราดีกว่าเห็น
นี่อ่างอาบน้ำ แต่กลิ่นหอมเลยนะหอมไอ้ต้นเนี้ยแน่ๆเลย แล้วก็มีฝักบัวเหมือนกันห้องเราที่เรานอนดีกว่านะครับผม ชักโครกโอเค
เขาทำยังไงเขาทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้ได้
ไม่รู้อะ
เนี่ย
ประดับอะไรห้องเราดีกว่าจริงๆด้วยแหละ
ทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้เนี่ย
ปูน พอแล้วนะครับ